ครับ แยก สองศูนย์หก นี่จะไปอำเภอพิมาย จังหวัด นครราชสีมานะครับ พิมายเป็นเมืองเก่านะครับ เรามาชมอำเภอพิมายครับ แยก จากถนนมิตรภาพเข้าไป สิบ กิโลเท่านั้นเอง นี่ครับพิมาย เราอยากจะเราแต่ต้นทางเลยครับ สิบ กิโล ความเจริญก็มีมาจากต้นทางแล้วพิมายเนี่ย หลักคือปราสาทหินพิมายนะครับ ที่เรารู้จักกัน พิมายเป็นเมืองเก่าสมัยขอมโบราณ ทางสี่เลน สองศูนย์หก พิมายก็อยู่กลางทุ่งเลยนะครับ ทุ่งข้าวของนครราชสีมานะครับ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเมืองที่สำคัญสม สมัยขอมโบราณนะครับ เมืองพิมายนะครับ เมืองบุรีรัมย์ โดยเฉพาะปราสาทหินพิมายเนี่ย ที่นี่ก็มีบริษัทเกลือพิมาย โอ้ เป็นมีแหล่งเกลือด้วยพิมาย ถนนสี่เลนตลอดเลยครับ นี่พิมายนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ความเจริญนี่สุดยอด โอ้ถนนดีมากเลยครับนี่ โอ้ไฟฟ้ากำลังทำเดินไฟกันอยู่นะครับ เป็นแหล่งเกลือโบราณ แหล่งเกลือก็มีความสำคัญนะครับ เพราะเกลือ เป็นสิ่งจำเป็นในสมัยโบราณ ถนนเรียบจริงๆครับ เรียบมากครับ ทีนี้มีเกลือจริงครับทีนี้ น่าเป็นแหล่งโพแทสด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวเกลือแถวนี้ ซุ้มเข้าตัวอำเภอก็เป็นรูปปราสาทหินพิมายนะครับ นี่ครับเป็นรูปทรงปราสาทหินพิมายมีสามยอด ยินดีต้อนรับสู่เมืองพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ปราสาทหิน ของขอมโบราณจะทำนิยมเป็นสาม สามหลังนะครับ เหมือนปราสาทหิน ที่ปราสาทพระกาอ้ายปราสาทหินปางสามยอดที่ลพบุรี โอ้ถนน เรียบนะครับปลูกต้นไม้สวยงามนะครับ ระหว่างทางมีร้านอาหารมีร้านกาแฟมีร้าน ผับไม่ธรรมดานะครับโอ้ โอ้น่าอยู่ครับน่าอยู่ ก็ไม่ได้เมืองมาพิมายนานแล้วครับผมน่าจะสิบปีครับนานแล้วครับ สมัยก่อนยังไม่เป็นสี่เลนนะครับเป็นสองเลน เดี๋ยวนี้สี่เลนสบายมากเลยครับ ฮกกี่เมกาสโตร์นี่ทำอะไรครับ ฮกกี่ห้างท้องถิ่นหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้คนเยอะเหมือนกันนะครับ ฮกกี่เมกาสโตร์ ปั๊มปตท ไปโพเขาแถลงได้ด้วยลำปลายมาศได้ด้วยโอ้ สุดยอด แต่ยอมรับว่านครราชสีมานี่ถนนดีจริงๆครับ ถนนดีมาก เส้นสองสี่สามเจ็ดเข้าตัวอำเภอนะครับ อัยการพิมายโอ้ทำสวยครับ ศาลจังหวัดพิมายโอ้ทำสวยครับทำสวย นี่เราเข้าตัวอำเภอแล้วครับเส้นสองสี่สามเจ็ด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สี่สิบโลก็ชุมพวง เมืองประวัติศาสตร์ครับมีมานานเป็นพันปีแล้วครับพิมาย แต่สมัย ขอมโบราณนะครับก็ บางท่านก็ถือว่าเมืองพิมายเป็นต้นกำเนิดของ เขมรสูงนะครับเขมรก็มีสองส่วนคือเขมร สูงก็แถวพิมายบุรีรัมย์เขมรต่ำก็คือประเทศเขมรปัจจุบันที่มีทะเลสาบเขมรนะครับ ตัวเมืองก็โอ้โหสุดยอดครับ สะดวกสบายเดินทางสะดวกพิมายเนี่ย โอ้โห เราจะเข้าไปตัวอำเภอนะครับ ใหญ่ครับอำเภอพิมาย นี่นะครับอืม โรงพยาบาลพิมายตัวนี้ ใหญ่ครับโอ้โหใหญ่มากโรงพยาบาลพิมาย ซ้ายนี่ไปไทรงามได้เป็นต้นไทรงามนะครับ ต่อไปก็หินดาดชุมพวง เราข้าม ตรงนี้อะไรเรียกอะไรเอ่ย แม่น้ำมูลอ๋อตรงนี้แม่น้ำมูลเหรอครับเนี่ยอ๋อ แม่น้ำมูลนะครับ น้ำเยอะครับเนี่ยอ๋อ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายติดแม่น้ำมูลเลยครับ นี่เป็นรูป ข้างหน้าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับ ตัวเมืองนะครับ นี่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับนี่ปราสาทหินพิมายอยู่ตรงนี้ เราขับอ้อมนะครับ นี่นะครับ ปราสาทหินพิมาย เห็นแต่กำแพงนะครับ ตรงในไม่เห็นนะครับ ก็มาเข้ามาในตลาดนะครับ น่าจะวันเวย์ตรงนี้ ว้าว นี่ทางเข้าปราสาทหินพิมายนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย นี่นะครับ มีปราสาทหิน เอาละครับ เราเข้ามาดูตัวเมืองกันต่อ ใหญ่นะครับพี่มาใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก นี่ก็สภาพตลาดทั่วไปของพิมายนะครับ โรงเรียนพิมายพิทยาคารก็จะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับ ดูเก่าแก่และใหญ่ โอ้โห ตัวนี้เป็นทำรูปพญานาคนะครับ โลตัสพิมายอยู่ข้างหน้านะครับ ใหญ่มีรถตัดไม่ธรรมดาครับพิมาย ใหญ่มากใหญ่มาก ไฟฟ้าพิมายนะโอ้สถานที่ราชการแถวนี้ โรงแรมพิมายอินอืม ทำสี่เลนเกือบหมดแล้วครับแถวนี้ พิมายก็จบเพียงแค่นี้นะครับ